โอเคครับ สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมจานเบนซ์กับเกม One Punch Man The Strongest กันอีกเช่นเคย วันนี้เราอยู่กันกับระบบรูน EP ที่ 2 นะครับ ซึ่งเนื้อหาก็จะเกี่ยวกับแนวทางในการอัพและพัฒนารูนนั่นเองนะครับ ส่วนรายละเอียดและแนวทางในการอัพรูนจะมีอะไรบ้างเราไปดูกันเลยครับผม เมื่อเราเข้ามาในส่วนของพัฒนารูนหน้านี้นะครับ เราจะพบว่านอกจากการ์ดรูนแล้วยังมีช่องนะครับสำหรับใส่แผ่นสลักเพิ่มเติมอีกนะครับ ในการ์ดรูนแต่ละช่องนั้นก็จะสามารถใส่แผ่นสลักได้ 4 แผ่นด้วยกันนะครับผมในส่วนนี้ ซึ่งแผ่นสลักนั้นก็จะมีอยู่ 3 ระดับด้วยกันนะครับ ดูได้จากสีเลยนะครับ ไล่จากสีน้ำตาล สีฟ้า และก็สีส้มนะครับผม โดยแต่ละระดับของแผ่นสลักก็จะมีบวก status ต่างๆ ด้วยกัน 4 status นะครับ แบ่งเป็น 3 status พื้นฐานและ 1 status พิเศษนะครับผม status พื้นฐานนะครับก็จะมีเพิ่มค่าพลังโจมตีสัญลักษณ์เป็นรูปดาบแบบนี้นะครับ พลัง HP เป็นสัญลักษณ์เครื่องหมายบวก และพลังป้องกันเป็นรูปโล่แหว่งแบบนี้นะครับ จะเห็นว่าไม่ว่าสายรูนไหนนะครับ ไม่ว่าจะดาบคมแฝก สนามแรงบิดรวมไปถึงหัวใจอนันต์นะครับ ก็จะมีเหมือนกันในส่วนของ status พื้นฐานทั้ง 3 นะครับผม พลังโจมตี พลัง HP และพลังป้องกันนะครับ ทีนี้เรามาดูอีกหนึ่งแผ่นสลักสำหรับ status พิเศษกันนะครับผม เป็น status เฉพาะสายรูนนั้นๆนะครับ อย่างเช่นเกาะอมตะนะครับ ก็จะให้ status เอฟเฟกโล่คุ้มกันเพิ่มขึ้นนะครับผม สัญลักษณ์ก็จะเป็นรูปโล่เต็มแบบนี้ไม่แหว่งเหมือนกับป้องกันตามปกตินะครับผม ส่วนสายดาบคมแฝกนะครับ ก็จะให้นะครับผลลัพธ์ damage ทั้งหมดเพิ่มขึ้นนะครับ สัญลักษณ์ก็จะเป็นรอยขวัญ3รอยแบบนี้นะครับผม สนามแรงบิดนะครับ ก็จะเพิ่มนะครับผล damage ต่อเนื่องนะครับผม สัญลักษณ์เป็นรูปครึ่งไฟครึ่งสารเคมีแบบนี้นะครับผม และก็หัวใจอนันต์นะครับผม ก็จะให้ผลรักษาทั้งหมดเพิ่มขึ้น สัญลักษณ์ก็จะเป็นรูปหัวใจมีเครื่องหมายบวกแบบนี้นั่นเองนะครับ โอเคครับผม ในแผ่นสลักแต่ละระดับก็จะเพิ่ม status ทั้งหมดประมาณนี้นะครับผม ส่วน status จะบวกมากหรือบวกน้อยนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับระดับของแผ่นสลักนั่นเองนะครับ ตรงนี้เราก็สามารถกดดูเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ว่าแต่ละแผ่นนั้นเพิ่ม status เท่าไหร่นะครับผม โอเคครับผม แผ่นสลักตรงนี้นะครับ ในแต่ละสายรูนนั้นไม่ว่าจะเป็นสายเกาะอมตะสายดาบคมแฝกสนามแรงบิดหรือหัวใจอนันต์นะครับ จะใช้แผ่นสลักแตกต่างกันออกไปไม่ได้ใช้ร่วมกันแต่อย่างใดนะครับผม เราจะรู้ได้ไงว่าเป็นแผ่นสลักของสายรูนอะไร เราสามารถสังเกตได้จากกรอบของแผ่นสลักตรงนี้ได้เลยนะครับผม ในสายรูนเกาะอมตะนะครับ กรอบของแผ่นสลักก็จะเป็นรูปโล่แบบนี้นะครับผม สายดาบคมแฝกนะครับ กรอบก็จะเป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับมนๆแบบนี้นะครับ สนามแรงบิดนะครับผมกรอบก็จะเป็นลักษณะแปดเหลี่ยม และสายสุดท้ายนะครับ สายหัวใจอนันต์นะครับ กรอบก็จะมีลักษณะเป็นรูปหัวใจแบบนี้นะครับผม โอเคครับทีนี้เรามาดูในส่วนลักษณะของการอัพกันเลยนะครับจะเห็นได้เลยนะครับว่าเราสามารถอัพได้ทั้งในส่วนของการ์ดรูนและก็ตัวของแผ่นสลักเลยนะครับผมเริ่มจากในส่วนของตัวการ์ดรูนนะครับผมก็จะมีลักษณะเป็นจุดสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดแบบนี้นะครับผมและก็จะมีค่า status บอกด้วยนะครับว่าแต่ละจุดนั้นเมื่อเราอัพได้แล้วนะครับจะเพิ่ม status อะไรนะครับผมอย่างเช่นตัวอย่างนะครับการ์ดปีศาจตรงนี้นะครับเมื่อผมทำการอัพนะครับก็จะได้นะครับค่าพลังโจมตีปีศาจบวก120นั่นเองนะครับผมส่วนสิ่งที่ใช้ในการอัพนั่นก็คือการ์ดรูนของตัวมันเองนะครับจะมากจะน้อยนั้นก็ขึ้นอยู่กับระดับดาวของการ์ดรูนนั้นๆด้วยนะครับผมยิ่งระดับดาวสูงขึ้นนะครับของที่ใช้อัพก็จะมากขึ้นไปด้วยนะครับผมและเมื่อเราทำการอัพนะครับผมก็จะมีแสงขึ้นนะครับตามจุดแบบนี้นะครับผมตรงนี้หากเราทำการอัพเรื่อยๆนะครับจนครบทุกจุดนะครับเราก็จะสามารถนะครับอัพดาวเพื่อเลื่อนนะครับระดับของการ์ดรูนนั้นๆต่อไปได้เองนะครับผมโดยการ์ดสีฟ้านั้นเราสามารถอัพดาวได้เลยไม่ต้องใช้อะไรเพิ่มเติมในการอัพเลยนะครับส่วนถ้าเป็นการ์ดรูนสีม่วงและสีส้มนั้นจะต้องใช้หินปลุกตื่นรูน1ก้อนในการอัพนะครับผม โอเคครับผมต่อไปเรามาดูในส่วนของแผ่นสลักกันเลยนะครับผมแผ่นสลักนะครับก็จะมีลักษณะเป็นหลอดขึ้นมาแบบนี้นะครับผมและก็จะมี status บอกนะครับว่าอัพแล้วจะเพิ่มขึ้นจากเดิมเป็นเท่าไหร่นะครับอย่างเช่นตรงนี้นะครับ HP ทั้งหมด 36 นะครับถ้าทำการอัพก็จะเป็น 72 นะครับผมส่วนสิ่งที่ใช้ในการอัพนะครับนั่นก็คือแผ่นสลักนั้นๆของตัวมันเองเหมือนกับในส่วนของการ์ดรูนนะครับผมและเมื่อเราทำการอัพนะครับผมก็จะพบว่ามีแถบสีเขียวขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับผมและเมื่อเราอัพไปเรื่อยๆนะครับจนแถบสีเขียวเต็มหลอดนะครับเราก็จะสามารถทะลวงขั้นของแผ่นสลักได้นั่นเองนะครับผมโดยสิ่งที่ต้องใช้นั่นก็คือหินอัพขั้นแผ่นสลักนะครับผม ในแผ่นสลักสีน้ำตาลนั้นก็จะใช้หินอัพขั้นอยู่ที่ 10 อันนะครับผมส่วนแผ่นสลักสีฟ้านะครับผมก็จะใช้นะครับอยู่ที่ 20 อัน และแผ่นสลักสีส้มนะครับก็จะใช้ 40 อันนะครับในการอัพขั้นเป็นขั้นที่2นะครับก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของลักษณะการอัพการ์ดรูนและแผ่นสลักนะครับผม ต่อไปเรามาดูแนวทางในการอัพกันต่อเลยครับอันนี้เป็นแนวทางในการอัพส่วนตัวของผมเองนะครับเพื่อนๆสามารถนำไปประยุกต์ใช้กับสายที่เพื่อนๆกำลังอัพอยู่ได้เลยนะครับผมส่วนตัวผมนั้นตอนนี้ก็กำลังอัพในส่วนของรูนเกาะอมตะอยู่นะครับเพราะผมต้องการ skill level 2ที่จะเพิ่มโล่ให้กับตัวละครในแถวหน้านั่นเองนะครับผมโอเคครับเริ่มจากการอัพในส่วนของการ์ดรูนนะครับผมการ์ดรูนนั้นก็จะใช้การ์ดรูนของใครของมันอยู่แล้วนะครับเราสามารถที่จะอัพไปได้เลยนะครับไม่ต้องสนใจอะไรเลยนะครับมีเท่าไหร่ก็อัพไปให้หมดเลยนะครับไม่ว่าสายรูนใดๆก็ตามนะครับผมแต่ ให้ระวังตอนอัพดาวในส่วนของการ์ดรูนสีม่วงและสีส้มนะครับผมเพราะตอนอัพดาวนะครับจะต้องใช้หินปลุกตื่น1ก้อนในการอัพนะครับซึ่งหินปลุกตื่นเนี่ยมันหายากมากๆนะครับผมโดย1อาทิตย์เนี่ยเราสามารถจะหาได้เต็มที่นะครับ1ก้อนเท่านั้นนะครับจากภารกิจฝึกฝนในส่วนของแดนมายานั่นเองนะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับผมก็จะเลือกอัพดาวในสายรูนที่ผมต้องการจะทำก่อนเท่านั้นนะครับผมอย่างเช่นตอนนี้นะครับผมทำสายรูนเกาะอมตะอยู่ผมก็จะยังไม่ไปอัพดาวในส่วนของสายรูนอื่นๆนะครับตรงนี้แม้ว่านะครับการ์ดสีส้มของรูนสายอื่นๆของผมนะครับเช่นสายสนามแรงบิดนะครับสามารถอัพดาวได้แล้วก็ตามนะครับผมก็จะเลือกที่จะปล่อยไว้ก่อนยังไม่อัพในส่วนนี้นะครับผมส่วนที่เป็นรูนของสายเกาะอมตะนะครับผมก็จะทำการไล่อัพให้หมดเลยนะครับผมในส่วนของการ์ดรูนนะครับ โอเคครับผมต่อไปมาดูแนวทางในการอัพในส่วนของแผ่นสลักกันต่อเลยนะครับอย่างที่เรารู้กันไปแล้วนะครับว่ารูนแต่ละสายนั้นนะครับแผ่นสลักมันใช้แยกกันต่างหากเพราะฉะนั้นนะครับเราสามารถอัพแผ่นสลักของสายรูนใดๆก่อนก็ได้นะครับขึ้นอยู่กับว่าเรามีแผ่นสลักสายนั้นๆมากน้อยเพียงใดนะครับผมและวิธีการอัพแผ่นสลักในแต่ละสายรูนก็มีวิธีอัพเหมือนกันหมดนะครับผมทีนี้ผมจะพามาดูตัวอย่างวิธีการอัพแผ่นสลักของผมในส่วนของรูนสายเกาะอมตะเลยแล้วกันนะครับผมโอเคครับเราต้องรู้ก่อนเลยนะครับว่าแผ่นสลักในการ์ดรูนแต่ละสีสีฟ้าสีม่วงสีส้มจะใช้แผ่นสลักชุดใครชุดมันไม่ซ้ำกันเลยทั้ง3ชุดนะครับอย่างเช่นการ์ดรูนสีฟ้าก็จะเห็นได้เลยนะครับว่าใช้แผ่นสลักชุดเดียวกันหมดเลยนะครับผมในส่วนของการ์ดรูนสีฟ้าการ์ดรูนสีม่วงก็เป็นแผ่นสลักอีกชุดของสีม่วงนะครับและการ์ดรูนสีส้มก็เป็นชุดแผ่นสลักของสีส้มไปนะครับผม เพราะฉะนั้นแล้วเวลาทำการอัพก็จะอัพเป็นส่วนๆไปนะครับผมเริ่มจากส่วนแรกการ์ดรูนสีส้มกันก่อนเลยนะครับผม ตรงนี้จะเห็นว่าการ์ดรูนสีส้มมีด้วยกันอยู่2ช่องนะครับผมซึ่งเราจะเลือกอัพการ์ดรูนสีส้มช่องไหนก่อนก็ได้นะครับเพราะการ์ดรูนสีส้มนั้นเพิ่ม status ให้ทั้งทีมอยู่แล้วนะครับจะอัพช่องไหนก่อนหรือหลังก็มีค่าเท่ากันนะครับผมส่วนวิธีการอัพนะครับก็จะอัพแผ่นสลักทีละช่องช่องใครช่องมันไปนะครับผมหลักการในการอัพแต่ละช่องนั้นก็เหมือนกันเลยนะครับผมโดยวิธีการอัพนะครับก็จะไล่สลับอัพขั้นของแผ่นสลักในแต่ละช่องนั้นขึ้นไปเรื่อยๆพร้อมๆกันนะครับผมอย่างเช่นแผ่นสลักสีน้ำตาลนะครับตรงนี้ผมก็จะอัพให้ขึ้นขั้น2ก่อนนะครับผมพอขึ้นแล้วนะครับผมก็จะสลับไปการ์ดส้มอีกช่องหนึ่งนะครับผมแล้วก็อัพให้ขึ้นขั้น2ตามมานะครับผมพอขึ้นขั้น2ได้แล้วนะครับก็สลับกลับไปอัพในส่วนของช่องแรกต่อนะครับแล้วก็ขึ้นในระดับต่อๆไปนะครับผม ผมก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าของที่ใช้ในการอัพนั้นจะไม่พอนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับในวิธีการอัพส่วนของแผ่นสลักนะครับผมส่วนในแผ่นสลักช่องอื่นๆนะครับก็ทำตามเหมือนกันได้เลยนะครับผม แผ่นสลักสีฟ้าตรงนี้นะครับผมก็จะอัพขึ้นขั้น2นะครับเสร็จแล้วผมก็จะสลับไปอีกช่องนึงนะครับเพื่ออัพขึ้นตามกันมานะครับผมแต่นี่หมดแล้วผมก็ไปไม่ได้นะครับผมก็จะไปนะครับแผ่นสลักช่องต่อมานะครับผมก็จะขึ้นขั้น2ก่อนนะครับ เสร็จแล้วนะครับของที่เหลือนะครับก็จะสลับไปอัพอีกช่องให้อัพขึ้นตามกันมานะครับผมอัพไม่ได้แล้วผมก็จะไปนะครับแผ่นสลักต่อไปเรื่อยๆนะครับผม โอเคครับเมื่อขึ้นขั้น2นะครับผมก็จะสลับไปอีกช่องนึงนะครับแล้วก็อัพไล่ตามกันมานะครับ ตอนนี้ก็หมดแล้วนะครับวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการอัพก็จะประมาณนี้นะครับผมในการอัพนะครับต่อไป เรามาดูในส่วนที่2ในส่วนของการ์ดรูนสีม่วงกันเลยนะครับผมตรงนี้เนื่องจากการ์ดสีม่วงนั้นนะครับจะไม่ได้เพิ่ม status ทั้งทีมเหมือนกับการ์ดสีส้มแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับเราจะต้องเลือกการ์ดรูนที่เราจะทำการอัพก่อนเลยนะครับโดยดูจากทีมที่เราเล่นเป็นหลักนะครับผมเช่น ทีมผมนะครับเน้นปั้นทีมฮีโร่นะครับผมก็จะเลือกอัพนะครับ ในส่วนของการ์ดรูนสีม่วงในส่วนของฮีโร่ก่อนนะครับแล้วก็ค่อยไปทำในส่วนของฝั่งปีศาจต่อนะครับผม ส่วนวิธีการอัพก็เหมือนกันกับการ์ดสีส้มเลยนะครับก็จะไล่อัพแผ่นสลักทีละช่องไปเรื่อยๆนะครับผมเริ่มจากตรงนี้ก่อนเลยครับช่องสีน้ำตาลนะครับก็ขึ้นขั้น2แล้วนะครับผมเสร็จแล้วผมก็จะสลับไปฝั่งปีศาจนะครับให้ขึ้นขั้น2ตามมานะครับผมพอขึ้นเสร็จแล้วนะครับผมก็จะกลับมาช่องฮีโร่ต่อนะครับผมสิ่งที่ใช้อัพนะครับเหลือเท่าไหร่นะครับก็กดไปเลยนะครับตรงนี้ เพื่อทำให้ในส่วนของฮีโร่ขึ้นขั้น3ต่อนะครับแต่ตอนนี้คือไปต่อไม่ได้ละผมก็จะมาดูช่องต่อไปนะครับช่องต่อไปตรงนี้ขึ้นขั้น2แล้วครับเสร็จแล้วผมก็จะไล่ไปทำในส่วนของฝั่งปีศาจให้ขึ้นขั้น2ตามมานะครับผมแต่ตอนนี้ทรัพยากรหมดแล้วนะครับในการอัพของการ์ดสีฟ้านะครับ ก็จะไปดูในช่องต่อไปเลยนะครับโอเคช่องนี้นะครับในส่วนของฮีโร่ผมก็ขึ้นขั้น2เรียบร้อยนะครับผมก็จะสลับมาในฝั่งปีศาจนะครับแล้วก็อัพไล่ตามกันมานะครับผมโอเคก็ประมาณนี้นะครับอันนี้สีทองขึ้นขั้น2แล้วต่อไปก็มาฝั่งนี้ ก็ขึ้นขั้น2แล้วเหมือนกันนะครับของที่เหลือนะครับก็ลงไปเลยนะครับเพื่อให้ขึ้นขั้น3นะครับผม โอเคครับพอเราไปต่อไม่ได้แล้วนะครับเราก็แค่รอนะครับไปฟาร์มหินสลักมาเพิ่มเติมนั่นเองนะครับผมโอเคต่อไปมาดูในส่วนที่3กันเลยครับส่วนสุดท้ายการ์ดรูนสีฟ้านั่นเองนะครับผมตรงนี้หลักการการเลือกการ์ดรูนนะครับเราก็จะเริ่มนะครับไล่อัพจากนะครับการ์ดรูนสีฟ้าสายที่เราเน้นเป็นหลักก่อนนะครับผมเช่นทีมผมเนี่ยนะครับก็จะเน้นสายพลังนะครับผมก็จะอัพไล่จากสายพลังนะครับไปสายต่อสู้นะครับสายเทคนิคและก็สายอาวุธตามลำดับนะครับผมก็จะไล่อัพวนแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับในแต่ละช่องโอเคเริ่มจากแผ่นสลักสีน้ำตาลช่องแรกกันก่อนเลยละกันนะครับผมก็จะไล่ขึ้นขั้น2ก่อนนะครับเสร็จแล้วนะครับผมก็จะไปสายต่อสู้นะครับผมแล้วก็อัพเลยนะครับ หมดแล้วนะครับผม เสร็จแล้วก็มาดูช่องต่อไปนะครับผม แผ่นสลักช่องที่2นะครับ สีน้ำตาลโจมตีนะครับ อันนี้ผมก็อัพขึ้นขั้น2เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วผมก็จะไปตาม step นะครับ สายต่อสู้ต่อนะครับผม แล้วก็อัพเลยนะครับ แล้วก็ทะลวงขั้นไปเลยครับ เสร็จแล้วนะครับ ของที่ใช้อัพยังเหลืออยู่นะครับ ต่อไปผมก็ไปสายเทคนิคนะครับผม ก็ให้อัพขึ้นตามมานะครับ ไปต่อไม่ได้ผมก็ไปช่องต่อไปนะครับผม เริ่มจากสายพลังก่อนเหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้ก็อัพไปเลยนะครับ โอเค ตรงนี้ก็หมดแล้วไปต่อไม่ได้นะครับ ก็ไปช่องสุดท้ายกันเลยครับ สีส้มนะครับ อัพไปเลยครับ แล้วก็ทะลวงไปเลยนะครับผม โอเค แล้วก็ไปต่อนะฮะ ช่องต่อไปสายต่อสู้นะครับ แต่ว่าตอนนี้ทรัพยากรหมดแล้วก็ไม่สามารถไปต่อได้แล้วนะครับผม แต่แนวทางในการอัพนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม ก็จะไล่นะครับ ตามลำดับความสำคัญนั่นเองนะครับผม สายพลัง สายต่อสู้ สายเทคนิค แล้วก็สายอาวุธ วนไปเรื่อยๆนะครับ จนอัพขั้นได้ครบทุกช่องนั่นเองนะครับผม ส่วนตอนนี้ผมก็ต้องนะครับ รอนะครับ แผ่นสลักที่จะฟาร์มได้ต่อในอนาคตถึงจะมาอัพกันต่ออีกนะครับผม โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของวิธีการอัพนะครับ ถามว่าทำไมถึงต้องไล่อัพแบบนี้ไปเรื่อยๆ นั่นก็เพราะว่า เงื่อนไขในการอัพเลเวล skill ของรูนนั้น ต้องทำให้ระดับดาวของรูนทั้งหมดขึ้น 1 ดาวนะครับผม และเงื่อนไขในการอัพระดับดาวของรูนก็คือตรงนี้นะครับ 1. การ์ดรูนนะครับถึงขั้น 1 ดาว 2. แผ่นสลักทั้งหมดนะครับ 4 ช่องต้องอัพถึงขั้น 2 แบบนี้นะครับผมถึงจะสามารถปลดระดับของดาวของรูนนั้นได้เองนะครับผม และนี่ก็คือเหตุผลหลักนะครับที่ผมต้องไล่อัพแบบนี้นะครับ หากเราไม่ไล่อัพแบบนี้นะครับผมแล้วเราอัพช่องใดช่องหนึ่งเนี่ยขึ้นไปเรื่อยๆเลยนะครับจนถึงขั้น 5 ขั้น 6 แค่ช่องเดียวไม่ได้สนใจช่องอื่นเลยนะครับ เราก็จะไม่สามารถปลดเงื่อนไขในการอัพระดับดาวตรงนี้ได้นะครับทำให้เรานั้นอัพเลเวล skill ของรูนไม่ได้ในที่สุดนะครับผม โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของระบบรูน EP ที่ 2 นะครับ หากเพื่อนๆมีข้อสงสัยใดๆเพิ่มเติมเกี่ยวกับระบบรูนนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับผม ก็หวังว่านะครับคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะครับผม หากมีข้อมูลตกหล่นผิดพลาดอะไรตรงไหนไปก็ขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องของผมกันไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดรับชมคลิปวิดีโอดีๆเกี่ยวกับเกม One Punch Man กันนะครับ ส่วนวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับผม สวัสดีครับ
Bebas bayar. Aku lagi cari mama-mama muda buat kasih uang sejuta. Na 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 na.